ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า ผีซ่อนแอบ ในหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยผืนป่าเขียวขจี และความเงียบสงัด มีความเชื่อเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เกี่ยวกับศาลตายาย ที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไทร ริมทางเข้าหมู่บ้าน ศาลแห่งนี้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านมาช้านาน ทุกเช้าเย็น จะมีคนนำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะขอพร บ้างก็มาบนบานศาลกล่าว ด้วยความเชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณแห่งนี้ จะช่วยดลบันดาลให้พวกเขาสมปรารถนา แต่ถึงแม้ว่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์และน่าเกรงขาม ศาลตายายกลับกลายเป็นสถานที่โปรดของพวกเด็กๆในหมู่บ้าน พวกเขามักจะมารวมตัวกันเล่นสนุก ส่งเสียงเจื้อยแจ้วอยู่หน้าศาลเสมอ โดยความไร้เดียงสาของเด็กๆ พวกเขาไม่ได้สนใจเรื่องความเชื่อหรือความศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น สนใจแต่เพียงความสนุก ของการได้วิ่งเล่น ไล่จับ ปีนป่ายต้นไทร หรือเล่นซ่อนแอบตามพุ่มไม้รอบๆบริเวณศาล วันหนึ่งในฤดูร้อนที่อบอ้าว เด็กๆกลุ่มใหญ่ต่างพากันมาเล่นอยู่หน้าศาลตายาย เสียงหัวเราะ ร้องเจียวจ้าว และเสียงไล่กันดังระงมไปทั่วบริเวณ แม้ว่าผู้ใหญ่จะคอยเตือนอยู่บ่อยครั้ง ว่าอย่าเล่นเสียงดังหน้าศาลมากนัก แต่ด้วยความเป็นเด็ก พวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก จนกระทั่งตะวันเริ่มคล้อยต่ำ แสงสีส้มอ่อนๆสาดส่องไปทั่วผืนฟ้า เด็กๆเริ่มทยอยกลับบ้านไปทีละคนสองคน แต่กลับมีเด็กชายสามคน น้องปอ น้องต้อม และน้องกิ๊ก ที่ยังคงสนุกกับการเล่นซ่อนแอบใต้ต้นไทรใหญ่ พวกเขาตกลงกันว่าจะเล่นอีก ตาสุดท้ายก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้าน ใครจะเป็นคนหา น้องปอตะโกนถาม ฉันเอง น้องต้อมรีบอาสา งั้นพวกเราไปซ่อนกันเถอะ น้องกิ๊กกล่าว พลางวิ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้กับน้องปอ น้องต้อมยืนหลับตาแล้วนับหนึ่งถึงสิบในใจ เมื่อนับครบ เขาลืมตาขึ้น แล้วเริ่มออกตามหาเพื่อนๆ เขาเดินวนเวียนไปรอบๆต้นไทรใหญ่ เรียกชื่อเพื่อนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆ เขาเดินเข้าไปในพุ่มไม้ ที่น้องปอและน้องกิ๊กวิ่งเข้าไป แต่ก็ไม่พบใคร เขาเดินวนไปวนมาอยู่พักใหญ่ ความมืดเริ่มโรยตัวลงมาอย่างรวดเร็ว แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ความเงียบเข้าปกคลุมบริเวณศาลตายาย น้องต้อมเริ่มใจคอไม่ดี เขารู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว และตัดสินใจวิ่งกลับบ้านไปบอกพ่อแม่ เมื่อข่าวการหายตัวไปของน้องปอกับน้องกิ๊ก แพร่สะพัดออกไป ชาวบ้านแตกตื่น ผู้ใหญ่บ้านประกาศระดมชาวบ้านออกตามหาเด็กๆ ทั่วทั้งหมู่บ้าน และบริเวณรอบๆศาลตายาย ทุกคนช่วยกันออกค้นหาตลอดทั้งคืน แต่ก็ไร้วี่แววของเด็กๆทั้งสองคน ความหวังเริ่มริบหรี่ลงทุกที ความฝันอันน่าสะพรึงกลัว ในคืนที่สองของการหายตัวไปของเด็กๆ แม่ของน้องปอ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน และใจดีที่สุด ในหมู่บ้าน นอนไม่หลับกระสับกระส่ายไปมาตั้งแต่ลูกชายหายไป คืนนั้นเธอเผลอหลับไปในความอ่อนเพลีย แต่แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างมาปรากฏขึ้นในความฝัน ในความฝันนั้น เธอเห็นตัวเองยืนอยู่หน้าศาลตายาย บรรยากาศเงียบสงัดไร้ซึ่งผู้คน ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงแก่ๆดังขึ้นมาจากภายในศาล เสียงนั้นแหบโหยและเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ข้ารำคาญนัก รำคาญเสียงพวกเด็กๆ พวกนั้นที่มาวิ่งเล่นหน้าศาล ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่มีความเคารพ แม่น้องปอตกใจมาก พยายามมองหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่เห็นอะไร เธอรู้สึกหวาดกลัวอย่างจับใจ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แฝงไปด้วยความเด็ดขาด ถ้าอยากได้ลูกของพวกเจ้าคืน จงให้ชาวบ้านทุกคนมาขอขมาข้าหน้าศาลแห่งนี้ หากไม่ทำตาม พวกเจ้าจะไม่ได้เจอหน้าลูกๆอีกเลย แม่ของน้องปอสั่นสะท้านไปทั้งตัว เธอสะดุ้งตื่นมาพร้อมกับเหงื่อไหลท่วมตัว หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัวและสับสน การตัดสินใจของหมู่บ้านรุ่งเช้า แม่ของน้องปอรีบไปเล่าความฝันให้สามีฟัง ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและใบหน้าที่ซีดเผือด สามีของเธอ ได้รับฟังและรู้สึกกังวลไม่แพ้กัน พวกเขาจึงตัดสินใจไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็ครุ่นคิดอย่างหนัก ด้วยความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาแต่โบราณ ผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ควรละเลย ท่านจึงเรียกประชุมชาวบ้านทั้งหมดเพื่อบอกเล่าเรื่องราวของความฝันของแม่น้องปอ ในตอนแรก มีชาวบ้านบางส่วนไม่เชื่อเรื่องงมงาย และคิดว่าการที่เด็กหายไปอาจเป็นเพราะหลงป่า หรือถูกคนร้ายจับไป แต่เมื่อพิจารณาถึงการหายไปอย่างลึกลับของเด็กๆ และความพยายามค้นหามาสองวันเต็มๆ โดยไม่พบร่องรอยใดๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เริ่มคล้อยตาม และเห็นว่าไม่มีอะไรจะเสีย หากทำตามคำบอกเล่าในความฝัน จะช่วยให้เด็กๆกลับคืนมาได้ พวกเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ผู้ใหญ่บ้านกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราจะทำตามท่านที่ตายายบอกในความฝัน ขอให้ทุกคนเตรียมตัวมาขอขมาศาลตายายในเย็นวันนี้ เมื่อเวลาย่ำเย็นมาถึง ชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ เด็กเล็ก ชายหนุ่ม หญิงสาว ต่างพากันมารวมตัวที่หน้าศาลตายาย ทุกคนสวมเสื้อชุดสีขาวสะอาดตา มือถือดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องเซ่นไหว้ที่จัดเตรียมมาอย่างเรียบง่าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและจริงจัง ไม่มีเสียงหัวเราะหรือเสียงพูดคุยเสียงแซ่เหมือนทุกครั้ง มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหวเบาๆเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำการประกอบพิธี ท่านจุดธูปเทียน กล่าวคำขอขมาด้วยน้ำเสียงที่นอบน้อมและจริงใจ โดยชาวบ้านทุกคนคุกเข่าลงก้มกราบตาม ในคำกล่าวของผู้ใหญ่บ้านนั้น ท่านได้ขออภัยแทนเด็กๆ ได้ที่ได้ล่วงเกินท่านตายายโดยไม่ได้ตั้งใจ ขอให้ท่านอโหสิกรรม และดลบันดาลให้เด็กๆทั้งสองคนกลับคืนมาอย่างปลอดภัย หลังจากที่ทุกคนกล่าวขอขมาเสร็จสิ้น บรรยากาศก็ยังคงเงียบสงัดอยู่พักใหญ่ ทุกคนต่างจับจ้องไปที่ศาลตายายด้วยความหวัง และความกังวล ปาฏิหาริย์ที่รอคอย ทันใดนั้นเองก็มีเสียงร้องแผ่วๆดังออกมาจากพุ่มไม้ข้างศาล ทุกคนหันขวับไปมองตามเสียงนั้น และภาพที่เห็นก็ทำให้ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง น้องปอและน้องกิ๊กนั่งกอดกันกลมในพุ่มไม้ สภาพเนื้อตัวมอมแมม แต่ปลอดภัยดี พ่อแม่ของเด็กๆรีบวิ่งเข้าไปโอบกอดลูกๆด้วยความดีใจสุดขีด น้ำตาแห่งความสุข รินไหลอาบแก้มของทุกคน ชาวบ้านต่างส่งเสียงเฮด้วยความโล่งอกและปิติยินดี เมื่อสอบถามเด็กๆทั้งสอง พวกเขาเล่าเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อว่า หลังจากที่เล่นซ่อนแอบกัน พวกเขาก็รู้สึกง่วงนอนอย่างกระทันหัน และหลับไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองอยู่ในพุ่มไม้ข้างศาล และได้ยินเสียงคนพูดคุยกันจึงรีบวิ่งออกมา ชาวบ้านต่างเชื่อว่า นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากการขอขมาท่านตายาย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ยิ่งให้ความเคารพศรัทธาต่อศาลตายายมากขึ้นไปอีก พวกเขาสอนลูกหลานเสมอ ให้รู้จักเคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และไม่ส่งเสียงดังหรือลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเด็ดขาด เรื่องราวการหายตัวไปของเด็กๆ และปาฏิหาริย์จากการขอขมาศาลตายาย ได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาในหมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อย้ำเตือนใจให้ทุกคนระลึกถึงความสำคัญของการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพลังแห่งความเชื่อ ที่สามารถนำมาซึ่งปาฏิหาริย์เหนือความคาดหมาย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ